วัสดีค่ะวันนี้นะคะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Figure Collection One Piece by R นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว Shanks Cruise DXF นะคะ เวอร์ชัน film red นะคะ อันนี้ก็ได้มาจากเพจประมูลประมูลนะคะ อยู่ที่ราคาประมาณ หกร้อย หกร้อย ต้นๆนะคะ ไม่ถึงกับ เจ็ดร้อย นะคะ โอเค นี่นะคะลักษณะอันนี้คือ อันที่ได้มานะคะ ก็คือลักษณะกล่องนะคะ จะมีความคมไม่มีรอยบุบ นะคะ เป็นมือหนึ่ง มือหนึ่งนะคะ แมวทองตรงนี้จากบันพริสโตนะคะ เอ่อ The Grandline Men Vol สองนะคะ เวอร์ชันเอ่อ film red แชงคูดก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ จะไม่ค่อยมี action อะไรเยอะนะคะ โอเคค่ะ เรามาลองแกะกันเลย อันนี้ทางร้านก็ไม่ได้แกะเช็คอะไรนะคะ มาแบบนี้เลยล็อต Japan นะคะ อันนี้คือปีที่ผลิตหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ โอเค โอ้ ในกล่องนะคะก็จะซีลมาให้ทั้งหมดกี่ชิ้นอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ ก็จะเป็นตัว ดาบดาบนะคะ แล้วก็ด้าม ฐาน ตัว เอ่อ อะไรอะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านบน ไม่รู้เรียกอะไรแล้วอะ อันนี้เป็นฟิลนะคะ แกะได้ง่ายๆ ท่อนตัวนะคะ ท่อนบน แล้วก็ ชิ้นที่สองก็จะเป็น แชงคูส ท่อนเอวลงมานะคะ ตั้งแต่ เอวลงมา ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สามจะเป็นฐานล็อกนะคะ ชิ้นที่สี่ ฮะ อย่าขาดนะ อุ้ยอุ้ย ชิ้นที่สี่ก็จะเป็น ตัวด้าม ด้ามดาบนะคะ ด้ามจับ ชิ้นที่ห้า ออกยากอ่ะ อุ้ย ชิ้นที่ห้านะคะ ก็จะเป็นตัว ดาบนะคะ จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นิดนึง ต่อดาบไว้ก่อน เหมือนจะได้ติดกาวแล้วมั้งเนี่ย นะคะ ก็จะได้ดาบแบบนี้ ส่วนแชงครูดนะคะ ก็ต่อง่ายๆ ค่ะได้แล้ว เอ๊ะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ผ้าคลุมแชงถอดได้หรือเปล่า
ไม่ไม่
ถอดไม่ได้อ่ะ
ดูในบล็อก
อันนี้นะคะ ก่อนจะต่อใส่ดาบลงไปในบล็อกตรงนี้ก่อนนะคะ เอาหลุดหลุดหลุด
ผิดด้าน
ไม่ไม่ ตรงนี้ถูกแล้ว
ไม่ดูในบล็อกดิ
ถูกแล้ว
ไม่ใช่
ไม่
อ่าอันที่
ไม่มันจะล็อกแบบนี้ก่อน
ที่จับที่จับดาบอะเธอ ดูให้ดี
แป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ย ตรงนี้จะต่อค่อนข้าง อืม นะคะ แล้วก็มันจะมีตรง สายเอวนะคะ ให้ล็อกเข้าไป เป็นตัวยึดดาบไว้ด้วยนะคะ นี่
ที่จับดาบ ที่จับดาบปิดที่จับดาบ
โอเค อุ้ยที่จับดาบ
เอาเหรอ
เดี๋ยวนะคะ
อ่า
แค่สลับเฉยๆ ชุบ แล้วก็ อุ้ย หยาบคาย หยาบคาย ใส่ยังไงอะทีนี้ เอ๊ะ อุ้ย ปิว หรือว่าต้องถอดดาบออกก่อน ใส่ยากนะแช้ง อืม โอเคค่ะ เราต้อง ถอดด้ามดาบออกก่อนนะคะ แล้วก็เสียบ จึ๊กเข้าไป
อืม
โอเคค่ะ เรียบร้อย แล้วก็จะมีตัวฐานล็อก
เอาบล็อกวางไว้ข้างล่างก่อน
ไงวะ ใส่ตัวยากปะเนี่ย อ๋อ โอเค จะมีตัวฐานล็อกนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นหน้าตรงเนาะ จะมีความเอียงนิดนึง โอเคค่ะ แช้งนะคะ สี่จักรพรรดิ งาน DXF นะคะ ก็จะเป็นแบบไม่ค่อยมี action อะไรเยอะอยู่แล้วนะคะ แช้งเขาก็จะยืนเท่ๆเลย ตัวนี้ One Piece Film Red นะคะ รายละเอียดหน้าแช้งนะคะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะคะ ดู ดูตรงหน้า เท่ๆ แช้งเขาใน One Piece เขาก็จะเป็นคนเท่ๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็โมเดลออกมา ตรงต้นฉบับ ดูเท่ดูแบบ เป็นผู้ใหญ่ไม่ค่อยปัญญาอ่อนเหมือนลูฟี่นะคะ แต่ก็ปัญญาอ่อนแหละ โอเคนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวลืมวัดความสูงนะคะ ความสูงของแช้งก็จะอยู่ที่ประมาณ อันนี้วัดจากฐานล่างหรือว่าวัดจากฐานตรงนี้ เดี๋ยวขอดูเองก่อน แชงนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ จากตัวล็อกขึ้นไปเนาะ อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเซนนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย